วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่จะเริ่มมีการถ่ายทอดสดโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสิบค่ะห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกในไทยวันนี้ดีดี้จึงมีช่องทางการรับชมสดๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาฝากกันค่ะ กลับมาอีกครั้งกับที่สุดของเรียลิตี้ธรรมะแห่งทศวรรษสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสิบที่ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือเครือ ซี พี และ True Corporation เปิดห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดหนึ่งทศวรรษแห่งความดีสิบปีแห่งความยั่งยืนณสถานปฏิบัติธรรมทวีธรรมจังหวัดนครราชสีมาภายใต้การดูแลของพระราชภาวนาวชิรยานวิหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีเจ้าอาวาสวัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ใหญ่พร้อมถ่ายทอดธรรมะแนวคิดความรักจักรวาลรักเรียนเพียรให้ โดยในวันนี้นะคะถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนรวมระยะเวลา สาม วันนะคะว่าที่สามเณรปีสิบทั้ง สิบสอง คนก็จะเริ่มฝึกฝนและเตรียมความพร้อมก่อนเข้าพิธีบรรพชาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ โดยคุณผู้ชมสามารถชมการถ่ายทอดสดนะคะรายการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะสิบแปด เมษายนนะคะเวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนเต็มทางช่อง Reality True Vision ช่อง หกศูนย์เก้าเก้า และช่อง Reality เอช ดี True Vision ช่อง หนึ่งหนึ่งเก้า สามสามสาม และ True ไอ ดี หรือทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ true little monk dot com และยังติดตามชมไฮไลท์ประจำวันตลอดหนึ่งเดือนเต็มได้ทางในรายการเรื่องดีๆทั่วไทยของเราได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ